เดี๋ยวนี้เราจะมาอัปเดต ต้นไม้ที่สวนนิดนึงนะฮะ นี่ก็จะเป็นต้น เรียกมะไฟนะครับผมมาเป็นมะไฟหวานเนาะ นี่น้องก็ออกดอกนะมะไฟเนี่ยติดง่ายนะทนแล้งเนาะ ทนแล้งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ออกดอกดีมากเหมือนออกทั้งปีนะฮะ ปลูกง่ายครับน่าปลูกน่าปลูกครับผม ดีกว่าอย่างอื่นนะถ้าอื่นที่ผมลองดูก็ จริงๆมะไฟปลูกง่ายกว่าฝรั่งเนาะ ฝรั่งก็ปลูกง่ายครับแต่ก็ตามลำดับไปเนาะ มะเฟืองง่ายสุดนะครับแล้วก็ฝรั่ง เนาะมะม่วงง่าย นะครับ ยิ่งมะกอกฝรั่งนี่ง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูมะกอกฝรั่งกันนะครับ นี่คือมะกอกฝรั่งนะครับอายุได้9 เดือนเนาะ นี่ผมก็จะเก็บ ไปฝากเพื่อนๆนะฮะ ที่ออฟฟิศเนาะแล้วก็เพื่อนที่ เล่นกีฬาด้วยกันนะครับ เนี่ยครับดูผลนะฮะ อันนี้9 เดือนเองนะครับผม ผลใหญ่มากเลย ใช้วัดไซส์ขนาดไหนดีอะ ไม่ได้ติดเหรียญบาทมาด้วย เอาเป็นว่าหัวแม่โป้งผมแล้วกันนะฮะ นี่หัวแม่โป้งผม นะครับ ถือว่าใหญ่ใช้ได้นะ ดกมากเลยนี่ผมตัดมาชุดหนึ่งแล้วนะเนี่ย นะครับ นี่ปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ต้องฉีดยาฉีดอะไรเลี้ยงง่าย ผิวอย่างเงี้ยฮะผิวอย่างเงี้ยอร่อย มะกอกฝรั่งผิวอย่างเงี้ยครับ แซ่บ ยอดมันก็กินได้ด้วยนะครับผม ครับ ก็ชวนเพื่อนมาปลูกกันนะครับผม ว่ามันปลูกง่าย ปลูกเราได้กินเองด้วยครับบางทีเราอยากจะกินเราก็หาซื้อไม่ได้เนาะเพราะไม่มีคนเอามาขายนะ <laughs> นะครับ อย่างมัดเบอรี่อย่างเงี้ยมันก็จริงๆปลูกไม่ยากนะแต่ไม่มีคนเอามาขายก็แปลกบางทีอยากกินเราก็ปลูกเองกินเองเนี่ยแหละครับผมไม่ยากนะฮะ นะครับผม ปลูกเองกินเองสบายใจนะครับปลอดสารพิษนะครับผม สวัสดีครับ